นี่ หลวงพ่อจงนะครับคนอยุธยาเอามาขายผมเมื่อเช้านะครับ อย่างว่านะครับ ที่ไหนก็แล้วแต่นะราคาสู้กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ไม่ได้นะ <laughs> บอกตรงๆเลยว่า พระ ที่ราคาแพงเนี่ยไม่ได้แพงจากท้องถิ่นนะ กรุงเทพซื้อดีกว่า ส่วนกลางนะไอ้ต้องใช้ว่าส่วนกลางซื้อดีกว่าพื้นที่ นะครับอยุธยาอาจจะมีกลุ่มคนที่เล่นเยอะนะครับแต่ราคาจะสู้กรุงเทพไม่ได้เนี่ยนี่เขาคนอยุธยามาขายผมเขาบอกคนอยุธยาต่อเท่านั้นเท่านี้แต่ไม่เป็นไรมาขายผมแล้วกันผมเอานะครับผมให้มากกว่า นะครับคนอยุธยาก็จะมักจะเอามา คือต้องบอกว่า พระทั้งหมดอ่ะเท่าที่ผมเจอนะ แล้วส่วนกลางเนี่ย จะถือว่าราคาดีกว่าหมายถึงกรุงเทพมหานครนะครับผมเรียกว่าส่วนกลางแล้วกัน จะราคาดีกว่าต่างจังหวัด เช่นสมมติว่าหลวงปู่ทวดไปช้างให้อย่างเงี้ย ปัตตานีเนี่ย คนปัตตานีเนี่ยเอ่อต้องใช้คำว่า พื้นที่อ่ะจะเล่นราคาสู้กรุงเทพไม่ได้คนกรุงเทพมีกำลังซื้อมากกว่า ถ้าเป็นหลวงเอ่อถ้าเป็นหลวงพ่อทวดนะ ผมส่วนตัวผมว่ากรุงเทพซื้อดีกว่า แต่ถ้าเป็นระยองหลวงหลวงปู่อ่าหลวงปู่ทิมเนี่ย ผมว่าระยองจะดีกว่า ส่วนตัวผมนะผมว่านะคนระยองจะซื้อพระหลวงปู่ทิมดีกว่าคนกรุงเทพ เท่าที่เจอนะเท่าที่เจอนะเพราะว่าผมสังเกตแล้วว่าว่าอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ย คนใต้หรือคนปัตตานีหรือคนพื้นที่แถวนั้นนะ ส่วนใหญ่เอามาขายผมที่กรุงเทพ นะครับแปลว่าตลาดกรุงเทพดีกว่า ส่วนตัวนะคิดแบบนี้นะไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะเพียงแค่คิดว่ากรุงเทพราคาน่าจะดีกว่าส่วนส่วนพื้นที่นะครับ หลายๆหลายๆคณาจารย์เลยนะ หลายๆหลวงพ่อเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิมพ์หน้าเล็ก แต่เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ เหรียญเขามีขี้กาก ขี้กากเพื่อนๆดูนะ ขี้กากคือผดเป็นละออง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 อย่างเงี้ย เห็นกี่เหรียญก็เป็นทุกเหรียญเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมข้างๆหูเนี่ยเป็นผดเป็นผดอย่างเงี้ย ยังไม่เคยเจอเห็นเหรียญไหนเรียบเลยนะ เรียบหมายถึงไม่มีผดเลยนะเจอทีไรก็เป็นผดทุกทีแต่หรือว่าอาจจะผมจะไม่สังเกตก็ได้นะ แต่ที่ได้มาก็มีแต่ผดหมดเลย เห็นไหมมันมีขี้กากเห็นไหมตามพื้น เรียบๆเลยเกลี้ยงๆเลยเดี๋ยวผมต้องลองเปิดในเซฟดู นะครับว่าเรียบๆเลยจริงๆมีไหม แต่ส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็นขี้กากแบบนี้เป็นผด เนี่ยดูข้างเหรียญแบบนี้มีตัวตัดนิดหน่อย ครับข้างเหรียญเป็นแบบนี้ อืมเหรียญนี้คือเหรียญที่สวยมากนะ ผมชอบนี่มีขี้ยุง เออเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยเพื่อนๆดูไอ้จุดๆดำๆเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นจุดๆดำๆไหม ดำๆเขียวๆดำๆเขียวๆเนี่ย เอาใหม่นะเดี๋ยวก่อนโอ้โห โอ้โหคนคอมเมนต์เต็มเลยว่ะไม่เห็นคนอื่นเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เห็นจุดจุดดำๆเขียวๆเนี่ยดำๆพวกนี้นะ ภาษาเซียนพระเรียกขี้ยุง หายุงแม่งขี้เยอะใหญ่ขนาดนี้เลยวะ นะครับ นี่ก็ยังงงเหมือนกันว่าแบบ ภาษาเซียนนะ เขาบอกว่าขี้ยุง นะครับ ผมก็งงว่าอย่างนี้มันขี้ยุงจริงวะ ใครยืนยันได้บ้างว่ายุงขี้ ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับมีใครยืนยันได้บ้างนะครับ <laughs> เออผมก็ไม่รู้นะครับ นะครับทำไมไม่เรียก ทำไมไม่เรียก ขี้ยุงหมายถึงว่า ทำไมเขาเรียกขี้ยุง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะภาษาเซียนพระผมเกิดมาผมเล่นอยู่ในวงการพระเกือบสามสิบปีนะครับพอเจอไอ้พวกเนี้ย เขาบอกอันนี้ขี้ยุง งงมันขี้ยุงเหรอวะแต่ผมกลับรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นขี้ปวกป่ะวะปวกมันน่าจะตัวใหญ่กว่ายุงนะ มันน่าจะเป็นขี้ปวกป่ะวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ส่วนใหญ่เวลามีแบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้เทคนิคง่ายๆนะ เวลามีไอ้ขี้เกาะๆแบบเนี้ยไอ้ดำๆด่างๆเล็กๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้ดำๆด่างๆเล็กๆพวกเนี้ย ถ้ามันเกาะที่พระนะเหรียญ เนื้อผงนะ ส่วนใหญ่จะแท้นะ ส่วนใหญ่จะแท้นะ นี่เป็นเทคนิคแต่ไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าเสมอไปนะ แต่เวลาเห็นแบบนี้ปุ๊บยุงมาขี้ตอนไหน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เวลาอันนี้มันเป็นเทคนิคง่ายๆเล็กๆน้อยๆคือมันเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันแท็กติกแล้วกันแท็กติกเล็กๆนะกัน นะครับเวลาเห็นแบบนี้ปุ๊บส่วนใหญ่จะแท้เวลาเหรียญที่มันเจอมีขี้ปวกผมจะว่ามันเป็นขี้ปวกปะวะน่าขี้ยุงยุงไม่ไม่น่าขี้ก้อนใหญ่นะ นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าขี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าพอเห็นแบบนี้ปุ๊บมีแนวโน้มว่าจะแท้มีขี้แมงวันอีกเออเอา ไม่ใช่ขี้โลหะครับแหมโลหะไม่มีฮะไม่ใช่ขี้โลหะ เหมือนฝีดาษนั่นว่าไปนู่นเลยกู <laughs> ขี้มดโอเค นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับเหรียญละแสนเอามาขายผมได้นะครับแบบนี้เหรียญละแสนนะครับ